ผมก็น้องหน้ากระถินครับ <laughs> อ่าพี่น้องแฟนเพลงก็คงสิจำบ่ได้หรอก ผมปล่อยไว้โดนแล้ว ตอนนี้ยิงอาการสุดหนักเอากับว่า คำคือเก่า กับคือการทั้งขาพร้อม สองข้าง
อันย่องกราบสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี อีหลาน้อยองค์อิง เอฟ ซี บอสโจ เอฟ ซี องค์กรหมอลำทุกๆคนทุกๆท่านนะครับเด้อ ตามที่เห็นเลยนะครับเด้อท่านอาจจะสงสัยว่า อาจจะสงสัยว่าเอ้าหัวหน้าเจ้าเอาคลิปผู้ใดขึ้นมาใครเป็นใครใครอะไรยังไงนะครับเด้อโอเคผมจะพูดให้พูดอะไรที่ฟังแล้วมาบอกข่าวมาสื่อข่าวมาสื่อสารต่อนะเพื่อเป็นกระบอกเสียงให้ศิลปินท่านนี้นะครับศิลปินท่านนี้เป็นคนที่โด่งดังในอดีตเขามีฉายาว่า ไอ้หนุ่มเสียงสง่า ขนองนากาฬสินธุ์นะครับผมไม่ต้องสงสัยครับคือคุณพ่อคุณพี่ขนองนากาฬสินธุ์ของเฮานี่เองเพลงโด่งดังในอดีตของเพื่อนก็คือ น้ำตาหยดรถฝ้ายผูกแขนแล้วก็เพลงดังอีกหลายเพลงนะครับเด้อวันนี้ได้รับ ข่าวสารจาก เอฟ ซี ของผมนะครับว่าว่าคุณนะลองเอา ลองเอาเรื่องของไอ้ ขนองหน้ากาฬสินธุ์ไปเบ้าให้แน่เพื่อเป็นกระบอกเสียงให้อีกอย่างอีกทางหนึ่งแน่ เพื่อเป็นการช่วยเหลือก็คือทำไมต้องช่วยเหลือก็คือตอนนี้ พระเอกหนุ่มขนองหน้ากาฬสินธุ์ของเฮานะครับของหลายๆคนของเป็น เอฟ ซี หลายๆคนอาจจะเป็นอาจจะเป็นของศิลปิน เป็นหัวใจหรือเป็น เอฟ ซี หรือใครๆหลายๆคนอาจจะเป็น เอฟ ซี เพิ่น ตอนนี้เพิ่นว่าสบายเพิ่นป่วยป่วยแล้วเดินไม่ได้เดินเดินได้อยู่แต่เดินไม่คล่องเท่าไหร่นะครับเพราะเพราะมีโรคแทรกซ้อนเยอะจอยตามที่คลิปที่เห็นเลยตอนนี้นะครับตอนนี้คนที่เข้าไปช่วยตอนนี้เข้าไปให้กำลังใจตอนนี้ก็คือคุณพ่อวีระวงศ์วีระพงษ์วงศิลป์เข้าไปวันนี้เลย พอดีผมกำลังนั่งคลิปอยู่ผมก็ถ่ายคลิปมาให้เบิ่งกับมีคุณพ่อวีระพงษ์วงศิลป์เพิ่งเข้าไปให้กำลังใจนะครับตามรูปนี้แล้วก็น้องฟ้าใสสถาพรกับครอบครัวก่อนที่จะเดินทางไปไปงานวันนี้นะครับฟ้าใสสถาพร ลูกสาวผมเองครับคุณพ่อวีระพงษ์ไปให้กำลังใจนะครับแต่ทำไมผมต้องเอามาพูดก็คือเพื่อเป็นกระบอกเสียงเพื่อเป็นให้คนหลายๆคนที่เป็น เอฟ ซี เพื่อนน่ะได้เห็นแน่ว่าตอนนี้ เพื่อน ลำบาก ไม่ได้ต้องการเรียอะไรไม่ได้ต้องการนั้นนะครับแต่แต่ต้องการกำลังใจ นะครับต้องการกำลังใจแต่อย่างน้อยๆก็คือการที่หยิบยื่นอะไรให้คนครับอย่าให้ตัวเองอย่าเพิ่งให้ตัวเอง เดือดร้อนกันละกันแต่ที่แน่ๆที่แน่ๆที่ผมต้องการตอนนี้ก็คือต้องการกำลังใจต้องการกำลังทรัพย์ เพื่อที่จะเป็น ต่อชีวิตเอาง่ายๆคือต่อชีวิตแล้วพูดพูดไม่อ้อมค้อมละกันเพื่อเป็นการต่อชีวิตให้ ให้ ศิลปินท่านนี้คะนองนากาฬสินธุ์นะครับเด้อการที่ถามมาแล้วจะทำยังไงล่ะจะผ่านสื่อผ่านเอาอย่างนี้นะครับเด้อตามคนที่นะครับเด้อคนที่ มีกำลังทรัพย์นะครับมีกำลังทรัพย์หรือพร้อมที่จะช่วย นะครับเด้อผมจะผมจะไปคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปผมผมจะปักหมุดไว้ใต้คอมคลิปผมเป็นชื่อของ พี่คะนองนาคุณพ่อคะนองนากาฬสินธุ์เอาตามที่ตัวเอง มีกำลังมีกำลังนะครับเด้ออย่าให้เดือดร้อนตัวเองกับพ่อนะครับเด้อนะครับเด้อ น่าสงสารเอาดิเอาอย่างนี้นะครับพูดไม่อ้อมค้อมนะครับเด้อไม่ต้องการดราม่าบริดราม่าอย่างนั้นสิ้นนะครับเด้อน่าสงสารป่วยแล้วก็ป่วยหนักมาก ก็หลายโรคเลยหลายโรคเลยตอนนี้ตอนนี้คือเริ่มเริ่มจะเป็นข่าวไม่ใช่เริ่มจะเป็นข่าวเริ่มที่จะ มีคนเข้าไปแล้วคือคือพอวิรพงษ์เพื่อนก็เข้าไปหา เพื่อนก็เข้าไปหาแล้วแล้วก็มีเพื่อนเพื่อนเข้าไปหาน้องฟ้าเข้าไปหาเข้าไปเพื่อที่จะเป็นกำลังใจเพราะ ไอ้พี่ไอ้คุณพระเอกหนุ่มคะนองนาเนี่ยเพิ่นเคยทำงานร่วมกันร่วมกันกับ พ่อน้องฟ้าก็เลยฮู้จักกันก็เลยถือกันเป็นพี่เป็นน้องเพิ่นเข้าไปเห็นเพิ่นก็เลยขอร้องว่าเพิ่นก็ก็เลยขอร้องให้ผมเนี่ยลองเอาไปพูดหน่อยเผื่อที่จะมี เอฟ ซี ที่ที่เพื่อยังยังรักและศรัทธาในตัวศิลปินของคะนองนากาฬสินธุ์เผื่อเพิ่น support ไม่ว่าจะเป็น support เรื่องเรื่องเงินไม่ว่าจะเป็น support เรื่องกำลังใจหรือค่าใช้จ่ายหรือสิ่งของอะไรก็ได้นะครับอะไรก็ได้ไม่ได้ขอบริจาคนะครับเรื่องไม่ได้เปิดรับบริไม่ใช่ไม่ได้ขอบริจาค แต่ เอาแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรเอาจาก เอฟ ซี ให้ศิลปินด้วยความรัก บางแบบไม่สิดีกว่าถ้าเกิดว่าเปิดเปิดรับบริจาคมันอาจจะรุนแรงเกินไปไม่ได้เปิดรับบริจาคนะครับเรื่องเอาตามที่ตัวเองมี ใจรักในศิลปินท่านนี้มากขนาดไหนส่วนตัวผมก็ ผมแบบบทเพลงบทเพลงเนี้ย น้ำตาหลดบนไฟบกแขนน่ะน้ำตาหยดรถไฟบกแขนเนี่ยผมมักอีหลีเนี่ยผมมักผมมักเลยผมไม่รู้จักเพลงอื่นเลยหูจักเพลงนี้แหละ หูจักเพลงนี้ผมก็เลยว่าเอ้า ก็นึกว่าก็นึกว่าก็นึกว่าเพิ่นยังเพิ่นยังแข็งแรงอยู่หรือเพิ่นยังยังท่องอยู่บน เส้นทางของลูกทุ่งอยู่ผมเข้าใจแบบนั้นแรกๆนั่นเอาไปเอามาเพิ่นบ่สบายถึงหายเงียบไปเลยหายเงียบไปเลย บานี้บานี้นะบานี้นะขออย่างหนึ่งขออย่างเดียว เรื่องที่ผมทำหรือที่ผมพูดไปเนี่ยผมไม่ได้เปิดรับบริจาคแล้วผมไม่ต้องการดราม่าบ่แม่นว่าไอ้ซ่องหัวแดงๆมันอยู่เกาหลีนั่นมันมาเว้าเนี่ยมันเปิดรับบริจาคบ่ หรือว่าหาเงินเข้ากระเป๋าตัวเองหรือเปล่ามีส่วนได้ส่วนเสียกับเพื่อนบ่ไม่นะครับแต่ผมไม่ใช่คนแบบนั้นแล้วก็ผมไม่มีความคิดแบบนั้นผม ผมเป็นคนผู้หนึ่งพ่อผมเป็นคนคนหนึ่งพอที่พูดไปก็คือ เห็นใจ ยังศรัทธาในตัวเพื่อนแล้วก็ชอบเสียงเพลงของเพื่อนนะครับอย่ามาเอาเรื่องที่มัน ไม่สมเหตุสมผลเอามาบอกให้ผมกันแล้วกันนะครับเด้อแล้วอย่าลืมนะครับอย่าลืมนะครับอยู่ใต้คอมเมนต์ผมเลยผมจะคอมเมนต์ทิ้งไว้แล้วก็ปักหมุดไว้นั่นก็คือชื่อและบัญชีของ ของไอ้พระเอกหนุ่มคะนองนากาฬสินธุ์เลยนะครับ เอาที่เราสบายใจนะครับ เอาที่เราสบายใจ ผมเชื่อว่า เอฟ ซี อีหลาอุ๋งอิ๋ง ทำได้ ผมเชื่อว่าคนในองค์กรสาวน้อยทำได้ ผมเชื่อว่า คนที่ชอบในเสียงเพลงหรือชอบในตัวคะนองนากาฬสินธุ์ผมเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะตามหาเพิ่นอยู่ว่าเพิ่นไปไหนคือเงียบไปแท้ คือบ่เห็นคือบ่เห็นผ่านฟีดผ่านโลกโซเชียลเลย ผมเชื่อแบบนั้น ก็เหมือนที่ผมคิดนั่นแหละ เชื่อแบบนั้น ว่าอยากเห็นเอาไปเอามาเพิ่นไม่มีสื่อในมือ เพิ่นมามีสื่อในมือก็เลย ข่าวมันก็เลยเงียบหายไป มันก็เลยเงียบหายไป สองสาม ปีคืนหลังก็พอที่จะขึ้นเวทีไปไปงานได้สักงานสองงานไปไปได้อยู่ หลังๆมานี่เดินไม่ได้แล้วเดินเหินไม่สะดวกแล้วนะครับเริ่มไป ไปแบบว่า ใครที่อยู่ใกล้อยู่ใกล้ก็ไปให้กำลังใจเพื่อนได้นะครับเริ่มอยู่ใกล้ไปให้กำลังใจคนที่อยู่ต่างบ้านต่างเมืองอยู่ต่างแดน ถ้าเกิดมีกำลังทรัพย์มากพอ หรือมีจิตใจที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กับซอยคนละเล็กคนละหน่อยนะครับผมก็ผมก็เหมือนกัน ผมก็ไม่ไม่ต่างจากพวกคุณหรอก ผมก็เหมือนกันทำเหมือนกันเลยแหละก็คืออย่างน้อยๆก็คือเป็น เป็นการต่อลมหายใจกันแล้วกัน เป็นการต่อลมหายใจกันแล้วกันไม่ว่าจะ ถ้าเกิดใครไม่มีกำลังทรัพย์กับ ค่าแพมเพิร์ดค่าโน่นนี่นั่นก็ได้ค่าอาหารการกินอาหารหอกอาหารแห้งก็ได้ค่าข้าวค่าน้ำหรือมีอาหารสด ก็ว่ากันไปนะครับเรื่องบ้านเพิ่นบ้านเพิ่นอยู่ใสบ้านชื่อที่อยู่อยู่ใสอันนี้ผมไม่รู้นะครับ ผมไม่รู้จักเป็นการส่วนตัวไปสืบไปหาแล้วก็ไปค้นแล้วก็เจาะเดินไปหาเพิ่นเองเลยไม่ว่าจะเป็นช่อง YouTube ที่จะเอาไปทำข่าวก็เดินมุ่งไปหาเพิ่นเลยบ่ต้องมาถามผมหลังจากนี้ผมลงคลิปตัดคลิปจบไปบ่ต้องมาถามผมคือผมไม่รู้อะไรทั้งสิ้น รู้อย่างเดียวคือรู้ได้เท่าที่รู้นะครับเด้อขอบคุณคุณพ่อวีรพงษ์วงศิลป์ขอบคุณน้องฟ้าใสกับครอบครัวน้องฟ้าใสนะครับเด้อเสียงแคนวาทศิลป์ที่เป็นเป็นสื่อให้ที่ฝากมาถึงผมเป็นอาจจะเป็นกระบอกเสียงเล็กๆ อาจจะอาจจะไม่ดังพอถ้าเกิดช่องอื่นเขาเห็น เขามีผู้ติดตามเยอะกระบอกเสียงเขาเป็นกระบอกเสียงที่ไงเขาอาจจะเอาไปพูดต่อก็ได้นะครับเด้อฝากช่อง YouTube แต่ละช่องนะครับเด้อที่มีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ก็ลองเอาไปทำคอนเทนต์หรือไปทำคลิปเกี่ยวกับคะนองนากาฬสินธุ์ท่านนี้ดูนะครับเด้อเพื่อเป็นการต่อยอดอีกครั้งหนึ่งอาจจะได้ไปคนอื่นๆที่เป็น เอฟ ซี ของช่อง YouTube แต่ละช่องอาจจะเห็น แล้วอาจจะมีกำลังกำลังใจที่จะมามอบให้เพื่อนก็ได้นะครับเด้อฝากอีกครั้งหนึ่งนะครับเด้อไม่ต้องการดราม่านะครับเด้ออย่าเอาผมไปพูดในเชิงทำนองว่า ผมมีส่วนได้ส่วนเสียกับ ศิลปินท่านนี้นะครับเด้ออย่าให้ผมเห็นกันแล้วกันนะครับ อันยองอันยอง